ร้านมารูช็อปบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server rate หก และระบบกด game pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกด game pass Blox Fruits กดเพชร All Star และกดเพชร Anime Dimension rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เก้า บริการกด game pass map Blox Fruits map King Legacy และกดเพชร All Star rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Xtream Shop บริการกด game pass map ต่างๆ เช่น map Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy และบริการกดเพชร All Star rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial จะมีรับฟาร์ม map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูก บริการเร็ว แถมยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบตัวละครที่มี base damage เท่ากัน อย่างเช่นเจ้า คิริโตะกับเจ้าอิจิโกะมุเกนสึนะครับ หรือว่าที่พี่ชอบเรียกว่าเกสึกะเทนโชนะครับ ร่างเกสึกะเทนโชนะครับ อ่ะนี่เลย สองตัวนี้นะครับมี base base damage ที่เท่ากันนะครับ แล้วก็อันนี้พี่มาทำตามคำบอกน้องของน้องคนหนึ่งนะครับ ที่เขาขอมานะ แล้วก็ถ้ายังไงถ้าพี่หาคอมเมนต์เจอเดี๋ยวพี่จะแปะให้ดูนะครับ ว่าพี่ไม่ได้มโนมาเองนะครับ อ่ะนี่เลย อ่าสองตัวนี้นะครับ base damage เท่ากันนะครับ เห็นไหมร้อยห้าสิบเท่ากันทั้งคู่นะครับ อ่ะนี่เลย แต่ตอนเวลตันเนี่ยมันเหมือนจะห่างกันประมาณ นี่นะร้อยร้อย M นะครับ อ่ะนี่เลย ก็คือง่ายๆคือเหมือน base damage ห่างกันสิบหน่วยในเวลหลังๆครับ แต่ว่าที่พี่เอามาเปรียบเทียบวันนี้ก็คือเป็น เอ่อเวลร้อยสิบหกเท่ากันครับ เห็นปะ base damage ก็จะห่างกันสามล้านเลยนะ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็ passive ตัวนี้เอ่อพี่ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ แล้วก็พี่สุ่มไปเล่นๆมันก็ได้มานะครับ พี่ไม่พี่ไม่รู้จะเอาหินไปทำอะไร พี่ก็เลยสุ่มเล่นไปนะ ก็เลยได้เป็นสองอันนี้มานะครับอ่ะประมาณนี้ อ่าเป็น passive เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าตัวไหนจะโกงนะ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบไปดูนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องเวลาเนี่ยพี่อยากขึ้นนะครับ แต่ว่าพอพี่จับเวลาแล้วแล้วเอามาใส่เนี่ยมัน render ไม่ได้นะครับ มัน render ไม่ได้นะครับอ่ะไม่ต้องไม่ต้องถามนะครับว่าทำไม render ไม่ได้ เพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ่อพี่ลอง render แล้วเนี่ยเวลามันก็วิ่งมั่วครับแบบค้างบ้างอะไรบ้างนะครับ พี่เลยไม่ได้ขึ้นมาให้ดูนะ เพราะฉะนั้นอย่าว่าพี่เลยนะครับ เพราะว่าพี่ก็อยากเอาขึ้นเหมือนกันแต่มันเอาขึ้นไม่ได้นะครับ โอเค เอาขึ้นไม่ได้นะครับ เน้นย้ำตรงนี้นะครับ มันเอาขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ถ้าพี่เอาขึ้นได้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวก็ก็เห็นกันเองนะครับ พี่จะขึ้นประมาณสักมุมซ้ายมุมขวาไม่ก็กลางหน้าจอไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่คงไม่ได้ทำเหมือนช่องอื่นนะอ่ะบ่นกันพอแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าคิริโตะก่อนเลยนะครับเอ่อเจ้าราคาครับของคิริโตะเนี่ยพี่ได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ ในเอ่ออยากเทปต้องดูนะครับใน อี พี ไหน อี พี หนึ่งเนี่ยแหละพี่จำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยลองไปดูเลื่อนหาในคอมเมนต์นะพี่จะ เอ่อทำปกไว้นะครับ ว่าราคาตัวค้าแต่ละตัวเท่าไหร่นะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าทดสอบเหมือนเดิมนะครับ เปิดคีเปิด auto click นะครับอ่ะจะเริ่มกดจับเวลาตอนที่มอนไปโจมตีนะครับโอเคเริ่มนะครับ โอเคนะครับเอ่อเจ้าคิริโตะเนี่ยจะตีเอ่อพิเศษกว่าเจ้าไม่ใช่พิเศษดิก็คือจะ skill เร็วกว่าเจ้าอิจิโกะตรงที่ตีหกที skill นะครับส่วนเจ้าอิจิโกะร่างมุเกนสึเนี่ยตีแปดที skill นะครับแต่ว่า damage ก็แรงตาม จำนวนการโจมตีของมันนะครับ ปึ๊บโอเคนะครับเอ่อเจ้าคิริโตะในร่าง God Karate หรือว่าร่าง God คิริโตะเนี่ยจะใช้เวลาในการฆ่าบอสควายธนู Shiny Eye นะครับ ใช้เวลาไปประมาณสิบเก้าวินะครับสิบเก้าถึงยี่สิบวินะครับไม่ก็สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดวิไปเลยนะครับบวกลบกันเองนะครับบวกลบสักสอง สองถึงหนึ่งวินะอ่ะประมาณนี้นะครับโอเค จะใช้เวลาประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่เจ้าอิจิโกะนะครับอิจิโกะร่างมุเกนสึนี่นะอ่ะนี่นะครับ passive เหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงว่าตัวไหนจะโกงนะนี่นะครับ อ่ะเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะจับเวลาตอนกดโจมตีนะครับปึ๊บอ่ะนี่นะครับ แล้วก็เรื่อง passive ที่มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยอ่า passive ตัวนี้นะครับจะเป็น tactical ก็คือตีบอสแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ทั้งหมดนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเอ่ออิจิโกะก็จะพ่วงบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาตีธรรมดาใส่บอสนะครับ ไอ้เจ้าคิริโตะก็เหมือนกันนะครับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นใครน้อยกว่าก็จะเสียเปรียบนะครับโอเคนะครับบอสตายแล้วนะ เอ่อเจ้าอิจิโกะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณเอ่อ สิบเก้าวิเป๊ะๆนะครับประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ วิแล้วกันนะครับพี่จะคิดเป็นประมาณนี้นะ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด วินาทีเอ่อไล่เลี่ยกับเจ้าคิริโตะเลยนะครับเอ่อข้อเสียของเจ้า เอ่ออิจิโกะมุเกนสึเนี่ยมันเสียตรงที่ skill มัน delay นิดหน่อยนะครับอ่ะก็คือแบบกว่าจะชาร์จมันนานนะ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ปิดคีให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะถ้าปิดคีแล้วนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่เจ้ามุเกนสึแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอยืนดีๆก่อนนะครับนี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะเริ่มจับเวลาตอนกดจับเวลาเออจะเริ่มจับเวลาตอนกดโจมตีนะครับโอเคปุ๊บอ่ะนี่นะครับเริ่มแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าพี่ขึ้นเอ่อตัวจับเวลาได้ก็เดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับไม่ต้องห่วงนะอ่ะประมาณนี้ <laughs> อันนี้นะครับเห็นหลายคนโวยวายนะครับว่าไปพี่ไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับพี่ render ไม่ได้นะ อ่ะเนี่ยเห็นปะ สังเกตนะครับ skill มันจะช้านะครับเห็นไหมชาร์จนานมากนะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมานะครับแรงเหมือนกันนะครับอ่ะ เอ่อเจ้าอิจิโกะเนี่ยใช้เวลาฆ่าบอสเท่าๆกับเปิดคีเลยเหมือนจะไม่ติดคีเมื่อกี้นะครับก็เลยเวลาเท่ากันเลยนะครับจะใช้เวลาประมาณแปดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวิอ่ะประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดวิไปประมาณนั้นนะครับก็เท่าคิริโตะเลยนะครับ โอเคมาต่อกันที่คิริโตะนะครับอ่ะนี่เลยชึบ ปึ๊บนะครับยืนที่เดิมนะครับอ่ะ ปึ๊บ เริ่มจับเวลาแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มสาม สอง หนึ่งไปนะครับอ่ะนี่เลยจับเวลาแล้วนะ บางทีพี่ก็อยากอัดหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็แปะเป็นภาพไว้นะแต่ว่ามันอัดไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะอ่ะนี่นะครับปึ๊บ เริ่ม skill ละโป๊ะให้นะครับ ตอนนี้ผ่านไปสิบห้าวิแล้วนะครับบอสก็เลือดลงรัวนะนี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เริ่ม skill นะครับเอาบอสตายก่อนนะเพราะเปิด auto click นะครับจะใช้เวลาฆ่าบอสไปประมาณยี่สิบสามวินาทีนะครับแล้วก็ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าวิอ่ะคิดประมาณนี้แล้วกันนะครับบวกลบนิดหน่อยนะอ่ะนี่นะครับ เอ่อเหมือนเปิดเอ่อปิดคีเราจะเห็นผลนะครับว่าเจ้าอิจิโกะจะเร็วกว่านะครับมามาเริ่มกันที่ปิด auto click นะครับไปกันอย่างรวดเร็วนะจะได้ไม่ เสียเวลาเยอะนะครับอ่านี่เลยแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเวลามันเหมือนจะสูสีกันเดี๋ยวพี่ไปตีบอสให้ดูนะครับว่า เอ่อถ้าพี่คลิกเองเอ่อไปคลิกเองนะครับคลิกเองก็คือ auto click ช่วยเป็น auto click auto click แบบนี้อ่ะประมาณนี้ครับเราก็สามารถฆ่าบอสได้เท่ากันหรือไม่นะครับอ่ะนี่เลย อ่ะอันนี้เป็นการเริ่มแบบปิด auto click นะครับเมื่อกี้พี่เอาตัวออกทำไมเนาะ นี่นะครับแล้วก็ที่มุกเกนสึแล้วกันนะครับปิด auto click ไปแล้วนะครับปิดคีด้วยนะครับจะเริ่มจับเวลาตอนมอนง้างเอ่อ fighter ของเราง้างโจมตีนะครับง้างมือโจมตีจับเวลานะครับอ่ะนี่เลย อันนี้ก็บวกลบเหมือนเดิมนะครับเพราะยังไงบางทีพี่ก็จับไม่ตรงแล้วก็อาจจะแบบบางทีกดช้าไปบางทีกดเร็วไปนะครับอ่ะ ก็ ให้บวกลบกันนิดหน่อยนะครับอ่ะนี่เลย ชึบ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยพี่มองว่าเจ้าอิจิโกะจะดีกว่านะครับแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยเจ้าคิริโตะจะถูกกว่านะครับอ่ะ เพราะว่าเรื่องราคาเจ้าคิริโตะจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ที นะครับส่วนอิจิโกะเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหก ที เจ็ด ที แปด ที ไปเลยนะอ่ะประมาณนั้นนะครับ โอเคนี่นะครับจะแบบ สาม สี่ ที กว่านะครับพี่จำไม่ได้แล้วนะครับ ปึ๊บอ่ะโอเคบอสตายนะครับจะใช้เวลาฆ่าบอสโลกแรกของเอเดโอไปประมาณสามสิบเจ็ดวินาทีนะครับสำหรับสำหรับเจ้า อิจิโกะอ่ะเกือบลืมชื่อนะครับ <laughs> เรียกโกโกโตโตะนะครับก็เลยงงนะอ่ะนี่นะครับ อ่าเหมือนจะเสียเวลาตรงช่วงชาร์จ skill นะครับอ่ะนี่เลย อ่าโดยรวมแล้วพี่ก็มองเหมือนเดิมนะครับถ้าดึง skill แล้วปั๊ม skill เนี่ยอิจิโกะก็ดีครับโอเคไปเริ่มนะครับ ปึ๊บ โอเคจับเวลานะครับตอนง้างดาบนะนี่นะครับ ถ้าพี่ทำแล้วไม่ถูกใจใครก็ ต้องสมหน้าด้วยนะครับโอเคเราเล่นนะเราเล่นนะต้องขอโทษด้วยนะครับโอเค <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่น ประมาณนี้นะครับ ชึบอ่ะตีไปแล้วนะครับ skill จะเริ่มครั้งที่สองแล้วนะ เนี่ยอ่าอย่างที่เห็นนะครับเจ้าคิริโตะเนี่ยจะ skill เร็วกว่านิดนึงเห็นปะมาชาร์จไม่นานมากนะครับแล้วก็ skill เลยนะครับ แต่เจ้าอิจิโกะก็จะชาร์จนานหน่อยนะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าปัดอีกทีนึงปัดอีกทีนึงนะครับอ่ะเห็นไหม เวลาตรง skill นะครับตอนนี้ผ่านไปสามสิบเจ็ดวินาทีแล้วนะครับบอสตายแล้วนะครับ อ่ะถ้าปิด auto click วัดที่ skill pure ๆนะครับ เอ่อเจ้าอิจิโกะเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามสิบเจ็ดวินาทีนะครับส่วนคิริโตะเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบแปดวินาทีนะครับอ่ะมันสูสีกันมากเลยนะเพราะฉะนั้นพี่จะไปเทียบกับบอสนะครับ เอ่อเป็นบอสโลก โลกไหนดี เอาเป็นโลกของราชามดแล้วกันนะครับเลือด เจ็ด บี นะ จะได้ไม่นานมากเกินไปนะครับ นี่เลย เราจะเริ่มกันทดสอบกันที่คิริโตะเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้รอนะครับปึ๊บปึ๊บราชามดบอสจะเหลือเออ เลือดบอสราชามดหรือว่า The King นี่จะอยู่ที่ เจ็ด บี นะครับ เจ็ดจุดห้า บี ที่เราเห็นนะครับ โอเค เริ่มกันตอนกดโจมตีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บโอเค เริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้พี่บอกไปเลยนะครับเห็นไหม damage คลิกก็ห่างกัน มันจะห่างกันประมาณหกล้านหรือเปล่า ต้องรอดูใหม่นะครับ พี่จำไม่ได้แล้ว ว่าอิจิโกะกดเท่าไหร่นะ แต่คิริโตะกดอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เอ็ม นะครับ ในเลเวลที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับนี่เลย พอเรากด auto click ช่วยปุ๊บ เห็นไหม ก็จะ แล้วเลือดบอสก็จะลงเร็วขึ้นนะครับอ่ะนี่เลยครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วนะครับ บอสใกล้ตายแล้วนะนี่ครับ จะตายก่อนคิริโตะ skill หรือเปล่านะครับน่าจะตายตอนคิริโตะ skill พอดีนะครับปุ๊บโอเคบอสตายแล้วนะครับ จะใช้เวลาฆ่าบอสในด่านของ Hunter Hunter เนี่ยสามสิบแปด วินาทีนะครับ ก็คือ สามสิบแปดถึงสี่สิบ วินาทีนะครับ บวกลบกันเองนะครับบวกลบไม่ก็หนึ่งไม่หนึ่งก็สองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมามากันที่เจ้าอิจิโกะนะครับอิจิโกะนะครับ <laughs> ร่างมุกิสึนะอ่ะนี่นะครับ เริ่มจับเวลาตอนที่พี่กด auto click ด้วย แล้วก็รอมันมันต่อยหน่อยนะครับอ่ะปึ๊บโอเค เริ่มจับเวลานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอ่า damage คลิกจะนำเจ้าคิริโตะไปเยอะอยู่นะครับ เห็นปะ เอ่อ เจ็ดจุดหกแปด เอ็ม นะครับ เจ้าคิริโตะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เอ็ม นะครับ แล้วก็ damage ต่อยเหมือนจะเท่ากันหรือเปล่านะครับ เพราะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม เหมือนจะเท่ากันนะครับ แต่เรื่อง damage skill น่าจะเยอะกว่านะครับ ดูที่ ดี พี เอส เอาเองนะครับอ่ะนี่เลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ เลือดบอสลงไปเหลือ สองจุดห้า บี แล้วนะครับ ผ่านไปเกือบ สามสิบ วิแล้วนะครับ ตอนนี้ skill ครั้งที่สองนะครับปึ๊บ เหมือนเจ้าคิริโตะนะครับ ไม่ห่างกันมากนะ ผ่าไปโพะนะครับ บอสตายแล้วนะครับจะใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ ที่พี่จับได้นะมันก็เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ก็คือ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ วินาทีอ่ะ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า วินาทีนะครับ บวกสองแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ถ้าเรื่อง Animation Skill เนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่เทียบให้ดูเลยนะครับ ว่าตัวไหน Animation Skill เร็วกว่ากันนะอ่ะนี่นะครับ ปึ๊บ เทียบกันให้ดูไปเลยนะครับ ยืนจูบๆไปเลยปึ๊บอ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คิริโตะตีก่อนนะ ขอไปดูที่ด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับ นี่นะปึ๊บ เดี๋ยวสงสัยเออเดี๋ยวคนสงสัยหลายคนสงสัยนะครับว่าตัวไหน Animation Skill เร็วกว่านะปึ๊บ มันปล่อยเท่ากันนะครับ ปึ๊บอ่ะนี่ โอเคตีเท่ากันละ ปึ๊บนะครับ โอเคนะครับ ปึ๊บอ่ะพี่เริ่มจับเวลาที่คิริโตะนะครับว่า skill เท่าไหร่นะปึ๊บ โอเค ใช้เวลาประมาณ หกจุดสี่ วินาทีนะครับ หกจุดสี่เจ็ด วินาทีนะครับ ที่เจ้าคิริโตะจะ skill แล้วกลับมาโจมตีได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบกับอิจิโกะให้ดูนะครับ ว่าตัวไหน skill เร็วกว่ากันนะ อ่ะนี่นะครับ โอเคนะครับ หกจุดเจ็ด เอ่อ หกจุดสี่เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น หก วิถึง เจ็ด วินะ เรื่อง delay skill แล้วกลับมาโจมตีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มจับกันที่เจ้ามูเกนสึนะครับ ว่าตัวไหน ถ้ากลับมาโจมตีเนี่ย ตัวไหนจะเร็วกว่ากันนะครับ เพิ่มให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นสาระให้รู้นะ อ่ะนี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะนี่ครับ เริ่ม skill แล้ว ปุ๊บจับเวลานะครับ โป๊ะไปนะครับ โอเค จับมาโจมตีแล้วนะครับ อ่า ระยะเวลา skill เนี่ย เหมือนเจ้าคิริโตะจะเร็วกว่านิดเดียวนะครับ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะครับ หรือว่า เหมือนจะเท่ากันนะครับ แต่พี่มองว่าเจ้าคิริโตะที่ skill เร็วกว่า เพราะว่า ตีเร็วกว่านะครับ ไม่ใช่ตีเร็วกว่าสิ ตีหกตี skill นะครับ แต่ว่าเรื่อง damage skill ก็จะห่างกันตาม damage นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้พี่คงมาเปรียบเทียบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยืดยาวไปนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ